หลายบ้านที่ละเลยฝึกสองสิ่งนี้ให้กับลูก เราต้องฝึกให้ลูกทำ แม้ว่าลูกจะไม่อยากทำแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่อยากให้ลูกเสียคนเมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่น สองทักษะสำคัญที่ต้องฝึกให้ลูกมีก่อนวัยรุ่น ถ้าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ คุณพ่อคุณแม่คะ หลายบ้านที่ละเลยฝึกสองสิ่งนี้ให้กับลูก สองสิ่งนี้นะคะ มันจะเป็นพื้นฐานที่ดีให้กับชีวิตลูกเมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่น แม้ว่าลูกจะไม่อยากทำแค่ไหนก็ตาม แต่เราต้องฝึกให้ลูกทำค่ะ ถ้าไม่อยากให้ลูกเสียคนและโตไปมีอนาคตที่ดี ประสบความสำเร็จในชีวิต สองทักษะนี้ต้องฝึกให้ลูกไว้ค่ะ สองทักษะสำคัญที่ต้องฝึกให้ลูกมีก่อนวัยรุ่น ถ้าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ หนึ่ง ลูกต้องทำในสิ่งที่ต้องทำถึงแม้จะไม่อยากทำ หนูไม่อยากทำการบ้าน หนูไม่อยากอาบน้ำ หนูไม่อยากเก็บของเล่น หนูไม่อยากกินข้าว และอีกหลายๆเรื่องนะคะที่ลูกพูดกับเรา เรื่องนี้มันคือวินัยหรือความสามารถในการควบคุมตัวเอง ให้ทำสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง นั่นเองนะคะ เด็กที่โตมาในบ้านที่ ละเลยในการสอนวินัย จะกินจะนอนจะดูทีวี หรือทำอะไรตอนไหนก็ได้ ไม่มีกฎกติกา เขาจะโตมาโดยที่ไม่รู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนเป็นสิ่งที่เหมาะสม เมื่อลูกอยู่ในสังคมที่มีกฎกติกาที่ชัดเจน เขาจะไม่มีความสุขและไม่เคารพกฎกติกา เพราะว่าเราไม่ฝึกวินัยให้ลูกไว้ตั้งแต่เล็กๆนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอง สามารถถอดใจจากความสนุกหรือสิ่งที่ชอบได้ ลูกอดใจดูมือถือหรือทีวีได้ ลูกอดใจจากขนมหวานๆได้ ลูกหยุดเล่นเมื่อถึงเวลาเลิกเล่นได้ เรื่องนี้นะคะเป็นปัญหาใหญ่ของคนในยุคนี้เลยค่ะ ทำให้ตกหลุมพรางกับสิ่งยั่วยุหรือว่าความอยากของตัวเองนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราจะต้องฝึกลูกให้มีทักษะเรื่องนี้ให้ดีกว่าเด็กคนอื่นค่ะ และจะทำให้ลูกของเรานั้นประสบความสำเร็จดีกว่าคนอื่นในอนาคตนั่นเอง คุณพ่อคุณแม่คะ ทักษะนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะฝึกลูกให้อดใจ อดกลั้น หรือถอดใจจากความสนุกได้ โดยฝึกผ่านกิจกรรมหรือว่ากิจวัตรประจำวันของลูกนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ และนี่ก็คือสองเรื่องสำคัญที่ลูกจะต้องมีก่อนเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ เมื่อลูกทำสองเรื่องนี้ได้เนี่ยค่ะ เขาจะครองสติและควบคุมจิตใจตัวเองได้ เพื่อเตรียมพร้อมกับอนาคตที่จะมีสิ่งยั่วยุและสิ่งที่ยากเกินควบคุม จะทำให้ลูกของเรานั้นเขาอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคง และมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ เพราะโรงเรียนแห่งแรกของเด็กทุกคนคือบ้าน ดังนั้นเราต้องเริ่มสอนเขาตั้งแต่อย่างเล็กๆนะคะ Kids Family แนะนำคลิปเพิ่มเติมให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นั่นก็คือหนึ่งเรื่องสำคัญมาก อยากให้ลูกได้ดี สอนให้ลูกรู้จักความยืดหยุ่น พ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ